เดี๋ยวอันไอไอไอใจเย็นๆจ้าอัน
อะไร ไอเต้น
ไอไออย่าเฝ้าเต้นนะจ๊ะเดี๋ยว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 โอ้ยหนอมีแห้งแท้มีแห้งนะคะ ช่วงอวดผัวนะคะไม่เจ้าค้างขออนุญาตนะคะ เสียบมาในเพจนี้นะคะ เราจะเน้นความบันเทิงรื่นเริงและเฮฮาค่ะ เน้นคนให้เข้ามาด่านะคะ เน้นคนเข้ามาด่า เน้นคนมาเข้านินทา เน้นคนเข้ามาว่าเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าเปล่าค่ะ กูแค่จริตไม่เพียงพอแค่นั้นเองนะคะคุณเจ้าค่ะ โอ้ my god แขกรับเชิญของเรานะคะ คืนนี้ค่ะพบกับนางสติ๊กนะคะ นางสติ๊กหีตีนั่นเอง
Tu
ขอเสียงปรบมือค่ะ พบกับนางสติ๊กหีตีค่ะ
What does he do?
หีตี is the small pussy นะคะ ชื่อว่านางสติ๊กหีตีนะคะพระเจ้าค่ะ
He หน่อยบ่
ผู้สาวอุบลหนามนคนโก้นะคะพระเจ้าค่ะ อันนี้นางสติ๊กนะคะพระเจ้าค่ะมาจากอุบลนะคะนางสติ๊กมาจากอุบลนางสติ๊ก อายุสิบเก้า
อืม
มาจากอุบล นะคะ โอ้ยนางสติ๊กมาอยู่อัน มาอยู่สุรินทร์ได้โดนไปไหนแล้ว นางสติ๊ก how long you stay in สุรินทร์น่ะ
สามปี
สามปี
มีผู้บ่าว
มีผู้บ่าวซื้อมาจากไหนคะ
หืม
มีผู้บ่าวซื้อมาอีหยังคะ
ชื่ออิหยัง
เออ ผู้บ่าวนางสติ๊กซื้อมาจังไหน
บ่ฮู้
บ่ฮู้ มึงสีกันจังไหนล่ะคะบ่ฮู้จักซื้อผู้บ่าว โอ้ยนอนนะคะนางสติ๊กนะคะ มาอยู่สุรินทร์ได้สามปี แต่บ่ฮู้จักซื้อผู้บ่าวค่ะ สีกันจนหีบานแล้วบ่แม่นบ่คะ
สี
สี่หลายแล้วบ่แม่นบ่โอ้ยนะคะผู้เจ้าค่ะสีกันจนหีบานบ่ฮู้จักว่าผู้บ่าวซื้อมาจังใดโอ้
บ่สิแล้ว
my god นะคะนั่นนะคะนางสติ๊กขา
เออ
เออบาสันนะคะ เออบาสันนาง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 สติ๊ก อันนางสติ๊กมักกินอีหยังนางสติ๊กชอบกินอีหยัง
เออ ก้อย
ชอบกินโค้ยนะคะมุเจ้าขาจบเลยค่ะคำถามนี้นะคะมุเจ้าขาคำตอบนี้ไม่มีคำถามต่อนะคะพอดีเออนางมีถามว่านางสติ๊กชอบกินอะไรนะคะนางสติ๊กตอบว่าชอบกินอีหยังนะ
เคย
ชอบกินโคยนะคะมุเจ้าขาเป็นคำตอบที่เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ที่มุเจ้าบ่ต้องแบบว่า ไม่ต้องถามต่อ
ชอบลูกชิ้น
ชอบลูกสิ้นมาจังไหนลูกสิ้นจังไหนนะคะ
ใหญ่
ลูกสิ้นใหญ่ สีหยัง
หืม
สีหยัง
สีขาว
สีขาวลูกสิ้นใหญ่สีขาวมันจะเป็นลูกสิ้นหมู
สีดำ
สีดำพร้อมลูกสิ้นสีดำมันจะเป็นสีเนื้อนะคะมุเจ้าค่ะ
สีชมพู
สีชมพูสีชมพูนี่จะเป็นลูกสิ้นไก่นะคะนะคะมุเจ้าค่ะบอกเลยนะคะใครที่รักนางสติ๊ก อ่าพอดีมื้อนี้เพิ่นเป็นผู้หญิงนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าติ๊กชี่ ติ๊กซี่ ติ๊กอีหยัง ติ๊กกี้ ติ๊กอี หยัง
Take take you what?
ติ๊กอีหยัง
Take you what?
ติ๊กเออจังสันละค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งสวัสดีค่ะ
อะไร
สวยๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณต้น
ค่ะเออ สวัสดีค่ะมุเจ้าค่ะนะคะมุเจ้าค่ะโกนหนวดแน่เด้อนางสติ๊ก โอ้ยนางสติ๊กหลงโตค่ะ หลงหลงหลงนะคะ
นี่มอย
ฮะ
มอย
หมอยยังล่ะ
มอยกูนี่แหละ
หมอยกูดีละโอ้ตายเลยฮาเลยค่ะหมอยกูดีละว่าสั่นนะคะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนาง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 เมาหมอย กูบ่ได้
I was looking for shaver.
เออ แต่ว่านาง cannot say หมอยกู นางต้องบอก
ไม่มึง
หมอยกูสิไปอยู่ทางหน้ามึงได้จังไดเฮ้ยอีหานี่ก็ได้อะบอกแปลกๆนะคะ ถามแปลกๆ ไม่ใช่ you have to say หมอยนางสติ๊กเอาเว้ากูบอกให้เว้านะหมอยนางสติ๊กอีหานี่ก็ได้นั่งอยู่ปันกึก
ไม่น่าสติ
ค่ะหมอยนางสติ๊กนะคะมาเจ้าค่ะ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นมาอีหยังนะคะ
มอย
หมอยหยัง
คอย
หมอยคอยมันอยู่พี่ อันนี้เขาเอิ้นมาอีหยังนี่
ไม่ฮี
หมอยหีแมงอยู่ใสมันอยู่ทั้งกูนี่ อันนี้เขาเอิ้นมาหมอยหยัง อันนี้นะ
น้องบี
โอ้ย
ไม่มึงแหละ
หมอยกูอยู่ใสสิไปอยู่ทั้งหน้ามึงหมักภาคหมอยกูสิอยู่ทั้งปากมึงผุนตัวปากห้านี่ก็ได้ เจ็บป่ะ
อืมมึงเลยบอก
มาเดี๋ยวกูเป่าให้ เป่าดัง เจ็บใส่ใส่เจ็บมองไหน
ปากมึงมึง
ไว้อยู่เจ็บอยู่เจ็บมองไหนเจ็บมองนี้
อืม
เจ็บมองนี้บ่
อืม
ใส่หันหน้ามา เดี๋ยวสิเป่าให้จะหายนะคะพระเจ้าค่ะนะคะพระเจ้าค่ะน้องวีเออร์ไปจังไหนครับฮะ
ปากปากเหม็น
ปากเหม็น ระวังปากเหม็นกับหีเหม็นมึงสอบอันไหน
ปากเหม็นคือหี
ปากเหม็นคือหี
คือหิมึงแหละ
ขอโทษแป๊บพี่กูบ่เหม็นแล้วค่ะ กูบอกเลย
คือปลาคือปลาส้ม
คือปลาสมมึงยังสิว่าหีกูคือปลาสมนะคะ
ฮีหอม อยากซีกับเมียอยากเมียสนุกกับ
อยากให้สนุก
อยากเมียสนุกกับก้อยเออ <laughs> What is that big mouth?
ดีใจ
What is
I really happy.
เอออยากสีกันกับก้อยเอออยากเออสีกันอยากอยากอย่างอีกอยากสนุกกับก้อยอยากอีหยังอีกอยากจับก้อยจับกับอีหยังเลียโอ้โหห่านี่มึงไปอยากไอซิติสนุกกับนางสาว คือสีกันบ่ คือสีฮีบ่ คือเดียฮีบ่โอ้โห ฮ่านี่ มึงเว้าอีหยัง
สวัสดี ชื่อครูบีนะคะ ครูบีวันนี้จะมาให้ความเยอะเยอะ
ครูบี what's that? ครูบีอีหยัง
นะคะจะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะนักเรียนนะที่แบบว่าครูจะมาให้ความรู้นะครูนะเคยแบบว่าอัดครูเคยเป็นกะหรี่มาก่อนนะคะครูแบบ ครูเคยขายหีมาแล้วให้กับผู้ชายทั่วโลก นะคะครูแบบว่าครูครูไปปี้ผู้ชายมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยครูมีประสบการณ์ดีๆที่จะมาแชร์ให้นักเรียนนะคะได้ไปเป็นกะหรี่อย่างมีคุณค่าขอโทษค่ะ ไม่ใช่ มอเมนโกค่ะ นะคะบ่ใช่นางบีค่ะไม่ใช่นางบีขอโทษด้วยนะคะ เออ เอาบักสติ๊กมึงก็แหกกล่องกูเริ่ม โอ้ยบักขามึงเอ้ยแหกกล่องกูเริ่มบักพาก โอ้ยกูซาดาวยังดีนะคะมันจะหา
How you do?
You cannot หัวแอดไอ
Because you link บักห่านี่
ก็กูใส่ไหมนี่เดมึง
ไม่มีไมโครโฟน
กูรับบ่ได้เลยหันภาพพจน์กูเสียเบิดเลย
And
ภาพภาพพจน์กูเสียเบิดเลยบักคามึงเอ้ย
yeah, yeah. Now <laughs> it's on, but if it's off, you will be <laughs> mad on me.
Oh my god มึงก็เห็นกล้องกูเริ่มยังสี่บักสติ๊กบักคา บักผักทำบอด โอ้ You have to say หมอยนั่งสติ๊ก เอาเว้ากูบอกให้เว้านะหมอยนั่งสติ๊ก อีฮานี่ก็ได้นั่งอยู่ปันกึก
ไม่น่าสิ
ค่ะหมอยนั่งสติ๊กนะคะมาเจ้าค่ะอันนี้เขาเอิญมาอีหยังนะคะ
เออ ไม่
หมอยหยัง
คอย
หมอยคอยมันอยู่พี่อันนี้เขาเอิญมาอีหยังนี่
ไม่ฮี
หมอยหีแมงอยู่ใสมันอยู่ทั้งกูนี่อันนี้เขาเอิญมาหมอยหยัง อันนี้นะ
น้องบี
โอ้ย
ไม่มึงแหละ
หมอยกูอยู่ใสสิอยู่ทั้งหน้ามึงหมักภาคหมอยกูสิอยู่ทั้งปากมึงผุนตัวบักฮานี่ก็ได้